ก็สวยงามหัวใจเสียแขนขาจนสั่นเหนื่อยใจส่งสายตามา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาว่าว่าเฮาสู่ญาติถือลูกมือของผู้เป็นผัวปล่อยให้สัวถือชิดเอาไว้ หาบอกกล้าบอก ได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายว่าก่อนบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจเจ้าดอกนา หลงมักเมียเขา ฉันต้องเกินกินก่อนเขาเงา ปัญญาชิดหอ คิดไว้ในใจ ย้ำผิดกับผัวอย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงอยากเปลี่ยนต้นเดียว ถ้าหากวันใดผัวเธอเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็ดสางน้องเป็นแม่ อายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยว่ายินดีฮับเอาแม่เจ้า มีผัว หน้าตาดีไม่มีผัว โอ้สวัสดีผู้สาวน้องสองหอ หลงมากเมีย ขันเบา จะต้องเกินกินก่อนความเงา บัดยามคิดฮอดคิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงอยากเปลี่ยนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใดผัวจะเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่หักอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าเคย มีผัว สวัสดีครับ ทดสอบกับทีมงานดาวรุ่งศิลปินใหม่น้องยูโรน้องมานะน้องต้นน้ำและน้องขวัญเพชรบ้านแพง จดหมายใครไม่ซ้ำซ้อนส่งน้องมาเป็นประจำหาง เจ้าเก่าที่เดิมส่งมาบันทึกทำไมยังดู อยากมาคิดป้าดูคนแต่เพียงตามหน้า พ่อก็ไม่มากมายกับชายที่ไร้คนมองควรค่า ตอบไม่ต้องที่ไม่บังคับตามใจเอวบางไม่ได้คนหนทางไม่ก็ตอนแต่เห็น ใจ และน้องมีเงินทองไหล เอ็นทองไหลเรียกหัวใจก็มีเกียรติไป อาจคงสั่งสักพออยากมองละคันว่าชอบยอมทิ้งก็เลยบางตัว อย่างคนนี้ อย่างตัว ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคงมีได้ ปงเอวกงไม่รักที่จะรักหายอุตส่าห์รักเพียงด้วยความเพียรตามนองล้นใจหนึ่งกระดาษเขียนไว้ใส่ใจ เนมาสามสอง เอาลูกขึ้นฟอนน้ำกันเด้อแม่เด้อ และน้องก็มองคงอายแน่คงอายแน่ที่ต้นแก่ขนาดนวลหากแม่นวลก็ที่ตามกำบอดเพื่อนละกันแม่นเก่าเกิดเพื่อนหัวอกหักดังแก ดังแกหัวอกหักดังแก หากดวงแกไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแกไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักชื่อใจส่งคืนมา ทั้งสามสอง ขอบคุณครับ น้องต้นน้ำแล้วก็มานาเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัสโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป็นโดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำ
ยามทางหัวใจ ผู้หญิงในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเราระสำรอย
จะฝากทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาสำออยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงใครเรา
เตือนใจย้ำให้รักเพื่อแม่เพื่อที่มีหักแท้น้องนั้นแน่นอนยังเลือดนอนแน่นอนคนจนตาขอเวลาสักพักรักจ๋าอย่ามาไกล
โอ้ตั้งใจดี ไม่ใช่หญิงต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะความมันยาจะกลับมาหล่อนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคงคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพบเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่ว
เอาทำงานเจ้าหาเงินตั้งต้นไม้ความผิดใจจากเจ้าสาวนั้นผู้หลับลวงน้ำตาลวงหย่อนเคยควงนำสาวพอทำงานได้ลืมเท้า เรื่องผู้สาวที่เศร้าไว้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับโครงการดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่
ขอบคุณครับ
น้องๆพระเอกหน่อยมาใหม่เนาะนะครับขอบคุณทุกแรงใจบอลขออนุญาตประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ย
แมน เจ้าของรถทะเบียนกไก่ต่อเต่า5513น้องคาย
ครับขยับรถด้วยนะครับอ่ะลูกๆลงไปบัดที่นี่
ดอกไม้ใต้ดาว15 16 17 18
หยุดลงไหมหยุดลงไม่ต้องลงดูลงไปหน้าเวทีด้วยนะครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นงานการกุศลนะเป็นงานฟรีวัดโจ
ครับ แมนครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อนี้ทางคณะกรรมการบอกว่าย่างหาพี่หาน้องในเด้อว่าสั่นเป็นงานการกุศล